Chat ขอร้องให้หยุดไอ้ นี่เห่าเลยบ้ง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 กะให้กูสืบสันดานกันหมดทั้งแก๊งเลยไง OPHTUS เอาอีกแล้ว ล่าสุดช่วงปารีสโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ซนจะไปเปิดตัวแว่นรุ่นใหม่หน้าหอไอเฟล OPHTUS จัดเต็มสนับสนุนนักกีฬาเทควันโด มวย ยิงปืน และยังสนับสนุนน้อง เอส ที เด็ก สิบสอง ขวบที่ได้ไปแข่งสเก็ตบอร์ดจนนายกเรียกเข้าพบที่ทำเนียบ เดี๋ยว OPHTUS จะไปเชียร์นักกีฬาไทยติดขอบสนามที่ปารีส และพายูทูบเบอร์ไทยไปด้วย รอดู TikTok OPHTUS ไว้เลย สดใสว่ะคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้ยัง รู้ยัง รู้ยัง เฮ้ย เอ้า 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 อะไร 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 เอ้า อะไร ก็ Sunsu เขามี product ออกใหม่ เป็นหมึกกรุบเส้นบุกหมาล่าไขมันต่ำถูกปากคนไทย ฉีกแล้วสูดดูดได้ทุกที่ไม่ว่าที่ไหน จะกินเป็นเดียวๆ กินแบบท็อปปิ้ง หรือกินกับอะไรก็อร่อย จะรอช้าอยู่ใหญ่ จัดไปสิครับ Sunsu หมึกกรุบเลยครับผม หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านท่าน ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น อย่าลืมไปหาจัดกันนะครับ ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าสำหรับคนที่มองหาร้านเติมเกม เติมเงินเติมผ่านบัตร หรือเติมแบบอัตโนมัติเขาก็มี แนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับ สะดวกปลอดภัยให้บริการมาหลายปี สนใจโปรไหนทักไปได้เลยที่ CGC Thailand ครับผม ไปละ ไปเติมก่อน สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับช anel Naklas ไลฟ์และวันนี้นะครับเราอยู่ใน Ragnarok Landverse Global นะครับเราจะมาทำการ Malagdo Costume ss six เปิดไข่นะครับแมวรอบนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มมะละกอหา skin กันนะครับซึ่ง skin ในรอบนี้เนี่ยเตรียมมาให้แบบจุกๆนะครับเป็นธีมสีม่วงดำเรียกได้ว่าแบบเป็นเหมือนแบบพวกเฝ้า tower เออพวกแบบรวมพลังสาย dark มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยก็คือนี่ครับเคโคตรตึงหมวกบนหัวนะครับเป็นเหมือน arc เขาเขียนว่า Helm of Light and Darkness นะครับผมเป็นหมวกเหล็กที่ผสมผสานกันระหว่างแสงและความมืด แค่ฟังก็ขนลุกแล้วผมสัมผัสได้ถึงจิตสัมผัสอะไรมาโจ๊ะแล้วมาแจ๊ะเลยอ่ะอืมโหโคตรตึงดูดิครับ อันนี้ก็ดูอลังดีนะครับรุ่นใหม่ละ ต่อมานะครับเป็น costume Black Stole เป็นผ้าคลุมเหมือนจะเป็นผ้าคลุม ผ้าคลุมคออ่าเป็นผ้าคลุมไหล่แต่ไม่ใช่เป็นผ้าคลุมยาวนะครับแล้วก็มีเจ้าตัวปีกออกมาอาจจะดูแบบการดีไซน์ขัดกันนิดนึงนะครับแต่ว่าเขาว่าดีผมว่าดีนะครับส่วนตัวคอลเลกชันที่มันสวยนะครับแล้วก็น่าติดตามมันก็คือตรงนี้เห็นไหมมันมีหัวกะโหลกอยู่ที่หัวไหล่ด้วยอันเนี้ยน่าสนใจนะครับพอแอสใส่นี่มันเท่ไงเพราะมันเอามือจับผ้าคลุมตรงนี้เวลามันเดินต่อมาครับ Black Hand and Destiny นะครับผมเขาบอกว่าเป็นเป็นดวงวิญญาณมือนะครับของสัตว์อสูรร้ายระดับ Ancient ที่โดนตัดฉีกดวงวิญญาณมาแบบไม่รู้แบบไม่ทันตั้งตัวเนื้อปะเออแล้วตัวสปิริตตัวนี้เนี่ยมาใช้เป็นหมวกนะครับเป็นตัวเออเขาเรียกว่าทำนายโชคชะตานั่นเองนะครับผมก็เป็นเนี่ยเห็นไหมครับเป็นเป็น skin หมวกนะครับผมไม่รู้ว่าสวยตรงไหนเหมือนกันแต่ว่าน่าจะสวยแหละเขาดีไซน์ดีไซน์มาละต่อมา costume Baron Evil Eye นะครับผม Baron Evil Eye เป็นเหมือนตาดวงตาได้ reference มาจากไซคลอปยักษ์ตาเดียวนะครับผมส่วน Evil Eye เนี่ยนะครับน่าจะดูหนังเรื่อง The Lord of the Ring นะครับ The Tight Two Tower เนาะเป็นเหมือนกับดวงตาซารอนที่ขยับอยู่ตลอดเวลาคอยมองนะครับสิ่งต่างๆที่ผิดปกติในการเคลื่อนไหวหรือไม่ก็เป็นแค่แว่นโง่ๆนี่แหละก็คือดวงตาซารอนอีกอันหนึ่งก็คือ costume Red Lotus Demon Wing นะครับผมโหชื่อโคตรเท่ Red Lotus Demon Wing นะครับคือวิกสีม่วงนั่นเองแค่นั้นเลยสดๆนะครับผมต่อมา costume Black Magenta Ribbon นะครับเข้ากับธีมแต่ก็คือเป็น ribbon นะครับต่อมาเป็นเอ่อ Bio Protector แว่นเนิร์ดนะครับผมและ costume Black อ่าวเร่นะครับผมสืบสันดานนะครับเป็นเอ่อเป็นสืบสันดานคอลเลกชันใน Netflix ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรตึงต่อไปเป็นเอ่อ Clock Wedding Key นะครับก็มีอะไรหมุนๆอยู่บนหัวไม่รู้ใบโจใส่อันนี้คือใส่มาให้ครบไปแหละนะอ่ะไปใส่มาให้เราเกลือๆแล้วก็มีคอลเลคชันให้เราดูครับข้างหน้าเนาะอันไหนสวยสุดนะครับเราก็ไม่พ้นผ้าคลุมอยู่แล้วผ้าคลุมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบดูดีนะครับแต่ผมเข้าใจได้ว่าทำไมเขาไม่ออกแบบมาเป็นผ้าคลุมยาวเพราะว่าตัวละครหลากหลายตัวละครเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะมีผ้าคลุมมีอะไรอยู่แล้วอย่างเช่นอันเนี้ยถ้าเราออกมาเป็นผ้าคลุมยาวจบเลยนะลองคิดดูอาร์ชมิดใส่เนี่ยเป็นสองผ้าคลุมซ้อนไม่ร้อนเลยเหรอใช่ไหมเออหรือว่าแอดเนี่ยผ้าคลุมยาวมาแล้วมีผ้าคลุมอีกอันนึงอ่าไม่ร้อนเลยเขาก็เลยออกแบบช่วงบนเท่านั้นนะครับผมเข้าใจการออกแบบดีเพราะว่าผมจบสไตลิสต์มาจากเอ่อลอสแองเจลิสนะครับผมเอามาวันนี้เราก็เตรียมมาทั้งหมดนะครับผม หนึ่งหมื่น บาทนะ หนึ่งหมื่น บาทเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องสนใจครับอันไหนที่เราจ่ายไปแล้วเราลงทุนไปแล้วเราไม่ต้องไปสนนะครับผมเออเราเปิดไปเลยนะครับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละเอามาสามกล่องก่อนแล้วกัน หมื่นสองพัน ครับผมขออนุญาตสามกล่อง หนึ่งร้ อยยี่สิบ กดเปิดหนึ่งเปิดสองเปิดสามคลิปวิดีโอนี้อาจจะรวดเร็วแล้วก็ทันใจนิดหนึ่งแล้วสำหรับพี่ๆที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดให้กับเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับผม Ragnarok Landverse นะครับผมก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์ Global แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ไทยเลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้อ้าวบอกเลยว่าของจริงของจัดของเจ่มอยากสนับสนุนผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันแค่นั้นแหละใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดไว้ด้วยละกันนะครับเอ้ยของค่อนข้างที่จะเยอะเลยว่ะแต่ก็ไม่สนใจไปเลยละกันใบแรกสองชื่อยังเงียบอยู่แต่อันนี้เนี่ยไบโอมันขึ้นบอกเลยสามสี่ห้าห้าอันแล้วก็ส่องทีหนึ่งโบ๊ะเฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์สักคันไหมกูพร้อมบินแล้วอ๋อมาแล้วสืบสันดานนี่เห่าเลยบุ้ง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 ต่อไปหนึ่งสอง <laughs> ไม่ไม่ไหวครับผมกูชาติแมวสี่ห้า รอบนี้เป็นแฮทหมดเลยโบ๊ะแรกโบ๊ะสองโบ๊ะสามโบ๊ะสี่โบ๊ะห้ากะให้กูสืบสันดานกันหมดทั้งแก๊งเลยไงเอาของแรงพี่หน่อยก็ดีเออเก้าสิบครับไปต่อหนึ่งสองสามสี่โอ้โหห้าเล่นชิวๆบอทอย่างเดียวพอไหวไหมจานไว้โบะเบะบะเบียหนังกำลังฮิตเลยดิรับคนใช้สองสี่หกคนครับผมรับคนใช้หกคนมีหมวก service ให้มีบ้านพักส่วนตัวโอ้อย่าได้ดวงตาไซคอบนะถ้าออกของ rare ทั้งทีมมึงอย่าออกดวงตาไซคอบนะไม่อยากได้เลยอ่ะอืมแว่นนี้ไม่ต้องสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสิบโอ้ยบ้านะถุงน่องกับผัวไม่มีคำว่าพอหรอกครับผมบอกก่อนตอนเริ่มคลิปแล้วว่าถ้าเราตัดสินใจจะลงทุนอะไรไปแล้วถือว่าเป็นอะไรที่เรารับได้เราลุยต่อเลยครับนั่นไงไอ้ฟุกมันมาชาโดปามิ่งเฮียฮะเย็ดเคของแรสุดเลยเด้แล้วมันเอินเลยอะเด้ไปต่อสิครับผมแต่เนี้ยสวยอันนี้สวยผมว่าอันนี้สวยมากไปต่อก็บอกแล้วว่าอย่าพึ่งเดี๋ยวมันมามันมา แต่ตอนนี้ยังกิฟอยู่ ยังกิฟอยู่ กิฟอยู่กูหยิบกูหยิบกิฟอยู่ แต่พอใจแล้วว่ะเอาจริงนะหมดมะละกอเซตแรกนี้ก็คือชิลแล้วอะตอนแรกว่าจะเปิดสักแบบมากกว่านี้เว้ยแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกกล่องนึงพอละเพราะว่าผมว่านะไอเนี้ยก็คือฟินละอยากได้ที่สุดในกล่องละแล้วได้แล้วด้วย ไม่งั้นมึงก็รับสาวใช้เพิ่มแลกกล่องแป๊บอ่ะต่ออีกสักหนึ่งกล่องครับอันนี้ถือว่าเป็นการแถมแถมอีกสักหนึ่งกล่องกล่องใหญ่สี่พันไป นี่แถมหรือตามงบวะเนี่ยกูเริ่มกูเริ่มสงสัยละ ไปครับ หยุดหยุดหยุดพอแล้วไม่ไม่ครับไม่ครับอ้าวอะไรอะ ไม่หยุดเหรอไม่ไม่ไม่แถมแถมแถม ผมมีกลิ่นผมได้กลิ่นอยู่ว่ามันจะมาอีกอันหนึ่ง เปิดจน Chat ขอร้องให้หยุดไอ เปิดจน Chat ต้องขอ กูอยากได้ปี อันนี้เริ่มดูไม่เท่ละ ดวงตาเออซาลอน กอกไปกอกมาเมื่อกี้คาถาอะไร อ๋อไม่ใช่คาถาครับ มันเป็นเออข้อความในใจ โอเคได้ละ ตามนี้แว่นตามิ้นแต่หมวกอาศัย แว่นตาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยครับ อืม หาก้อนหินกันดีกว่า ห้าสิบเอ็ดกล่องคิดว่าจะมาไหมห้าสิบเอ็ดกล่องกดครับ ส่วนกลางเป็นหินวิทบวกค่าสถานะวิทบวกหนึ่งครับ ไปต่อ Upper Recover Skill เอ จี ไอ Mid และ Attack Speed ครับน้องๆเม็ดนี้ไม่ต้องไปอัพ เอ จี ให้เมื่อยมือเพียงแค่คุณใส่เม็ดนี้เข้ากับปีกอะไรก็ได้ความเร็วจะเพิ่มขึ้นหนึ่งเลยละทีเดียวไปต่อครับ เอ จี ไอ วิท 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 ฮิต ลัก สมอล อิน พามเมอร์พามเมอร์ สองเม็ดเลยอะเด้สองเม็ดเลยเหรอครับพี่ อ่า เด็ก อิน รีคอเวอร์รีคอเวอร์แอคแท็กฮิต เอจี อิน เมจิกเมจิกอินเด็ก แอคแท็ก วิท เฮ้ย ไอ้ตัวนั้นมันขึ้นขัดมาอีกแล้วว่ะ ลัก เอ้ยน้อง น้องอีกทั้งหนึ่ง เอ้ย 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 ไอ้น้อง ไอ้หนุ่ม มาแค่สองเม็ด แต่ก็ยังดีนะครับดีกว่าไม่มามาแค่สองเม็ดโอเคคลิปนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะด้านจิตใจนะครับผมเพราะว่าผมผมเล็งไว้ว่าของแบบที่ชอบสักหนึ่งชิ้นแล้วก็แต่ speed สักหนึ่งเม็ดรอบนี้มาสองนะครับเป็นการประสบความสำเร็จเช่นดีนะครับอย่าลืมนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่ยังไม่ได้ลองดาวน์โหลดนะครับ Ragnarok Landverse นะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟ ที เอช หรือเซิร์ฟ Global นะครับลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ข้างล่างแล้วแล้วอย่าไปลืมไปตามกลุ่ม community ด้วยนะครับทาง Official ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจเป็น YouTube ของเขานะครับก็สามารถไปกดติดตามได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปวิดีโอนี้ของเราด้วยนะครับผมจะได้มีคอนเทนต์มันๆฮาๆเดือดๆมานะครับผมไอ้พวกดูสดมันก็ spoil แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนตอนคลิปออกด้วยนะครับผมเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผมเจอกันครับผมสวัสดีครับ